สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซี่โครงหมูคั่วพริกกระเทียมน้ำพริกเผาครับสูตรนี้เรานำซี่โครงไปทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะครับก็จะมีความนุ่มๆหอมๆแล้วนำไปคั่วกับซอสน้ำพริกเผาที่มีรสชาติเข้มข้นนะครับแล้วก็มีความหอมของพริกกระเทียมเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับสูตรนี้จะทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดไปเลยครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยต้องติดใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นซี่โครงหมู1กิโลกรัมเราหั่นเป็นท่อนเล็กๆก่อนนะครับต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ100กรัมต้นหอมซอยประมาณ1ถ้วยพริกแห้งหั่นเป็นท่อนประมาณ15เม็ดถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดเราเขี่ยเอาเม็ดออกนะครับแบบนี้ก็จะทำให้เผ็ดไม่มากครับต่อไปเป็นกระเทียมสับประมาณ5ช้อนโต๊ะสำหรับทำกระเทียมเจียวครับ ต่อไปเราปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะน้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยประมาณ1ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาเจียวกระเทียมก่อนนะครับเราใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันที่เหลือเนี่ยเรานำไปทอดซี่โครงต่อได้เลยครับ daddy ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยครับคนไปเรื่อยๆพอกระเทียมเริ่มเหลืองกรอบแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ น้ำมันส่วนที่เหลือเราก็ไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดซี่โครงต่อครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำซี่โครงมาหั่นเป็นท่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบครับวิธีนี้ก็จะทำให้เนื้อซี่โครงเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อซี่โครงเนี่ยก็จะไม่หดลงไปมากครับ คลุกเคล้าให้แป้งเนี่ยเคลือบซี่โครงให้ทั่วแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดได้เลยครับ แต่ที่ใช้น้ำมันเก่าที่เราเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เติมน้ำมันลงไปอีกสักเล็กน้อยกะว่าให้พอท่วมซี่โครงครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ซี่โครงลงไปทอดเลยครับเราใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับพอเราใส่ซี่โครงลงไปสักพักหนึ่งเราให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนนะครับจากนั้นเราก็กลับด้านครับเสร็จแล้วเราทอดกลับไปกลับมาให้ซี่โครงเนี่ยมันเหลืองกรอบแบบนี้เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ก่อนได้เลยครับ นี่นะครับตัวซี่โครงก็จะเหลืองกรอบแล้วก็ไม่หดตัวด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสน้ำพริกเผากันนะครับ daddy ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่น้ำพริกเผาลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนครับ พอพริกเผาส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้น daddy เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวน้ำซอสจะได้ไม่แห้งจนเกินไปครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆให้น้ำซอสเดือดเลยครับ พอน้ำซอสเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกแห้งหั่นเป็นท่อนลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยลูกโดดพริกขี้หนูเขียวแดงลงไปเพิ่มสีสันนะครับ เผื่อใครอยากทานเผ็ดก็สามารถเคี้ยวได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซี่โครงทอดลงไปครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ แล้วก็คั่วให้น้ำซอสเนี่ยมันเคลือบซี่โครงให้ทั่วครับ พอน้ำซอสเข้ากับซี่โครงดีแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็โรยต้นหอมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็คั่วต่ออีกสักเล็กน้อยให้ส่วนผสมเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูซี่โครงหมูคั่วพริกกระเทียมน้ำพริกเผาครับ ชื่อนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าอร่อยไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ตัวซี่โครงหมูทอดเนี่ยมีความนุ่มๆหอมๆคั่วกับซอสน้ำพริกเผาที่มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็มีความหอมของพริกกระเทียมด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ทานกับข้าวต้มก็เข้ากัน หรือจะเป็นกับแกล้มก็สุดยอดไปเลยครับ สูตรนี้ลูกๆก็สามารถทานได้นะครับ เพราะว่าพริกที่เราใส่เข้าไปก็จะไม่เผ็ดมากครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ เงินที่เพื่อนๆสนับสนุนมาเราก็จะนำไปใช้ในการซื้อวัตถุดิบมาทำเมนูต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ